ไหนมาแล้วเนี่ยมาแล้วเนี่ยไหน
ยูนะไปไหนมา
ไหน
ไปฟาร์ม
เออ
นี่เลยนี่เลย
ไหนคนไหนคนไหน
ซ้ายเลยซ้ายเลยซ้ายเลย
ซ้ายไหนซ้ายไหนอะ
นั่นไงก็ขนาดนั่นไงผู้หญิงนั่นน่ะ
ไหนวะ
ข้างในในในนั่นไงพระเพลงนั่นน่ะ
ในแรงคนนี้เหรอผมน้ำตาลเนี่ยเหรอเออ
ข้างในอะข้างในอะข้างในพี่ดำ
ของเงินหน่อยได้ไหมครับพี่ดำ
แลนเขียว
มันไม่ติดกับพี่วะพี่
รอรออาจจะอยู่รออยู่มีมาด้วยอะไรโจ
มาแล้วมาแล้วพี่
ฝากครับ
ไม่มีอะไรให้ทั้งนั้นอ่ะ
อ๋อโอเคครับพี่โอเคครับ
นี่ลองตีเป็นสิบแปด
รักพี่ดำครับ
นี่นะหนูจะให้ลูกพี่จัดการ
ยูมิอะยูมิจัดการเลยโอเคเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวต้องยืนดูแล้วถ้าสมมติยูมิมาไม่ต้องถึงมือแล้วอย่างงี้
นี่หนูต้องเข้าไปคุยกับเขาจริง
คุยมันต้องคุยจริงต้องคุย
แต่หนูต้องเป็นฝ่ายเข้าหาเขาจริงๆ
ไม่หนูหนูไป
ใช่มันต้องคุยดูมันต้องคุย
มันหนูจะไปหนีปัญหามันมัน
น่าจะเป็นเหมืองแล้ว
ถูกต้อง
พี่ดำมันเกิดขึ้นแล้วหนูก็ต้องแก้ปัญหาคือไม่ว่าจะยังไงป้าหนูจะยังไงมันสุดท้ายก็ต้อง
ถูกถูกเนี่ยก็ต้องคุย
หนูจะวิ่งหนีอีกสองปีหนูก็ยังต้องเจอเขาอยู่ตรงนี้ก็
ถูกต้อง
ไปให้มันเคลียร์
ให้เขาได้นะ
กระซิบกันเหรอ
ใช่
ใช่แต่หนูถอยให้เขาได้นะ
ไม่มันมันมันไม่เกี่ยวกับคำว่าถอยลูกมันเมื่อวานหนูคือ
ก็ดูเขาไม่ได้จะแคร์อะไรขนาดนั้นหนูถอยให้ได้อยู่แล้ว
ไม่ป้าหนูเขาก็แคร์เขาก็มาคุยกับพี่อยู่เมื่อวานน่ะเขาถามเออยูนะได้คุยแล้วเปล่าพี่ก็บอกว่าเออยังไม่ได้คุยกับยูนะเลย
เนี่ยผมอยู่
แต่หนู
ฝั่งซ้าย
ก็ดีถูกไหมล่ะ
ไม่ได้อยากรู้จักเลยอ่ะ
อ่ะก็อันนั้นก็รู้แต่ว่า หนูเคลียร์ให้มันจบจบอะถ้ามันถ้ามันดีมันก็ดีถ้ามันไม่ดีมันก็มันก็
ต้องเคลียร์ต้องเคลียร์รอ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 ยูมิมารอยูมิมารอยูมิมา
เออเดี๋ยวรอยูมิมาก็ได้
โอเคให้พี่ยูมิ
ถูกต้องรอยูมิมา
ยูมินี่แหละเป็นคนคุยได้รู้เรื่องที่สุดแล้ว
อ่าถูกต้องใช่
มีเป็นคนคุยเก่งดูคนออก
อ่าถูกต้องถูกต้องอันนี้จริงอันนี้จริงรอเลย
พี่ยูมินะเซนส์เหมือนมีเซนส์ที่หก
อ่ะ
อะไรคือเซนส์ที่หกอะไรคือเซนส์ที่หกอ่ะ
เซนส์ที่หก
คล้ายๆสัมผัสที่ห้าเลยพี่
สัมผัสพิเศษ
ที่สัมผัสพิเศษไงพี่ดำ
หนักเลยมายังไงยูมิมายังไงแต่วันนี้ไอตัวการมันไม่อยู่ดิไม่น่ามาหรอกดึกขนาดนี้แล้วไม่น่าเจอละยื้อฉันยื้อมายังโทรยังโทรตามยัง
หนูเรียกแล้วยูมิกำลังมา
เอ ไอ้บัง
ว่าไงเพื่อน
ห้ามใจอ่อนกับผู้หญิงที่เราไม่รู้จัก
ไม่มีทางอยู่แล้ว
โอเค
ต้องคุยกันก่อนว่าลุงจะมาเข้าข้างหนู
เข้าข้างอยู่แล้วเข้าข้างอยู่แล้วไม่จริงๆอย่าใช้คำว่าเข้าข้างมันจะดูไม่ดี เราอยู่เราอยู่ในความเหมาะสมความถูกต้องอ่าถูกต้องประมาณนั้น ถ้าเข้าข้างมันจะดูไม่ดี
ได้ค่ะ
แจ็ค แจ็ค
ครับพี่ดำ
สมวงเอาด้วยปะเนี่ย
อะไรนะ
สมวงเอาด้วยปะเนี่ย
ผมวงไหนครับพี่
เนี่ย
วงไหน
วงเนี้ย
ไม่ผมผมยืนอยู่พอดีหลานๆมาพอดีผมก็เลยเออก็เลย
เราอยู่บนความถูกต้องถูกไหม
ผมอยู่บนความถูกต้องอยู่แล้วครับพี่
โอเค
เมื่อวาน
พูดดีนะนี่
พี่เฉินไปอยู่
ที่นี่โกบกไปฟาร์มโกบกมันรี รีตอน
เป็นเรื่องครอบครัวพี่ถูกไหม
เที่ยงคืนหรือว่าตีสาม
สามปะตีสามปะ
อยู่นะฮานะมันก็หลานเนาะ
โอเค
คืนครับพี่เที่ยงคืนเที่ยงคืนเหรอ
มันรีเที่ยงคืนหมายถึงว่าเมืองมันรีเที่ยงคืน
แต่ว่า
เที่ยงคืน
ก็รีตามเมือง
ก็ตัดสินใจดีกว่าพี่
ไอตัวการไม่อยู่ทำไง
ก็นั่นน่ะสิพี่แล้วพ่อมันไม่อยู่เนี่ยแล้วก็ถือว่าพี่เป็นพ่อแทนไปก่อนแล้วกันตอนนี้พี่ดำ
เนี่ยขนาดหนูยืนตรงนี้ไม่มาเลย
ไอโทรมาละ
เขาเขาเคยเห็นอยู่นะหรือเปล่า
เคยเห็นเมื่อวานแล้ว
ยูมิหนูจัดการสิหนูจัดการสิหนูจัดการสิยูมิหนูจัดการสิ
อันนั้นคือใครคนนั้นคือ
ไม่ได้กันเหรอครับพี่ผมไม่รู้เรื่องเลย
นี่ไงเอาดู เรื่องเดิมเรื่องเดิมเลยเรื่องเดิมเลยเอา
เรื่องเมื่อวานแล้วแหละโทร
ครับพี่ไม่รู้ครับผมไม่รู้เลย ให้เรียกไหมให้เรียกไหมคุยให้เรียกมา
แล้วคุยแล้วคุยแล้ว
คุยแล้ว
เฮ้ยพี่ก๊อตจะเขาว่ากันเรื่องของเขาอ่ะ
พี่ก๊อฟสวัสดีพี่ชาย
ดีครับสวัสดีครับ
พี่ก๊อตพี่ก๊อต
เราเราอยู่ทีมเดียวกันอยู่เราทีมเดียวกันอยู่
น้องเรามาแล้วนะน้องเรามา
คือพาเพลงหรือเปล่า รู้จักอยู่นะไหม
ต้องหน่อยไหมครับ
พูดต้องพูดดังๆนะพูดดัง
ๆปรับวงวงสามเลยไม่ใครนั้นหรอกถ้าใคร
แล้วรู้ไหมว่าอยู่นะแบบว่ารูปพรรณสันฐานยังไงอะ
เพลงเพลงปรับวงสามเลย
ยังไม่เคยเจอค่ะ
ๆโอ้โหเสียงแบ๊วด้วย
โอ้
อยู่นะบอกว่าเมื่อวานเจอกันแล้ว
โอ้โหเสียงยูมิเข้มปัด
หมายถึงว่า ก่อนหน้านี้ค่ะยังไม่เคยเจอกันเลยค่ะ
แต่เมื่อวานเจอกันแล้วใช่ไหม
แอคก่อนเราแอคก่อน
ใช่ค่ะเมื่อวานเพิ่งเจอกันครั้งแรก
เราแอคก่อน
อันนี้คือเป็นลูกลุงเฉินแล้วเหรอ
ครับ
ใช่ครับ พ่อเฉินบอกให้เรียกพ่อกับแม่กะปิ
แล้วรู้จักลูกลุงเฉิน
ไปฝากได้ไหมคืออะไรวะ
อ่าตอนแรกยังไม่รู้จักค่ะแต่ว่าเพิ่งเห็นพี่ยูนะเมื่อวานนี้เลย
คือ แก๊งอะไรอ่ะเอาแก๊งอะไรฝาก
วันนี้วันนี้ล่ะแล้ววันนี้ล่ะ
วันนี้ก็ นี่ใช่ไหมคะพี่ยูนะ
ได้มันมันจอดไว้ดิ
ใช่ ได้ทักไหมเมื่อกี้ได้ได้ทักไหม
ใช่
ไม่ได้ทักเพราะว่าเห็นยืนคุยกับพี่
ลุงเฉินเขาไม่ได้มียูนะเป็นลูกแค่คนเดียวนะ
อืม
คนนี้อีกคน
แล้วก็มีพี่ฮานะ แต่หนูยังไม่เคยเจอพี่ฮานะ
แรงจัดเดินแรงจัด
ไม่ใช่ไหมคะ
คือยังไงอะแบบว่า
เฮ้ยเอาเลย
อยู่ดีๆเขาก็เอาเราเป็นลูกเหรอ
แล้วอย่างนั้น สวย
เอ่อเคยบังเอิญเจอกันที่วัดยูค่ะ แล้วก็ไปขับรถเล่นไปเล่นกิจกรรมด้วยกัน ตอนนั้นมีหนู มีพ่อเฉินแล้วก็มีแม่กะปิ ก็เล่นด้วยกันค่ะเจอกันบ้างปะปายจนก่อนที่จะเจอพี่ยูนะวันหนึ่งพ่อเฉินชวนมาเล่นที่นี่มาเดินเล่นแล้วก็มาแนะนำที่ฟาร์มแล้ว วันนั้นพ่อเฉินก็ดันเรียกหนูว่าลูกสาว
ไอ้เหี้ยเขา
เคยไปเรียกเขาพ่อก่อนปะ
สกปรก สกปรกไอ้เหี้ยเจินสกปรกจัด
เคยแต่ว่า
อ๋อเคย
เป็น feel ใช่ค่ะ
เคย
ตอนนั้น feel แบบว่า
อาจจะยังหยุดพูดก่อน อาจจะยังก็คือเคยไปเรียกแล้ว ไปเรียกก่อน ไปเรียกแซวๆว่างั้น
ใช่ค่ะ เพราะว่าตอนนั้นเหมือนจะแซวพี่กะปิกับนั้นเหมือนเรียกพี่กะปิกับพี่เฉิน
สกปรกมาก
ก็ วันที่มาเข้าเข้ามาเดินเล่นที่บูมก็ได้คุยกันมากขึ้นได้เล่นด้วยกันมากขึ้น
ก็คือไปเรียกเขาก่อน
ใช่ครับ
ป๊ามามา
ใช่แล้วครับ
อยากเป็นลูกเขาเหรอ
โอ้ย
ก็คืออยากเป็นแหละ อย่างเงี้ย
ก็ตอนที่อยู่ ตอนที่ได้อยู่กับอ่าแม่กะปิกับพ่อเฉินหนูรู้สึก
พ่อเฉินทุกคำมีทุกคำมีคำว่าพ่อเฉินนะ
แต่ว่าหลังจากที่พ่อเฉินเรียกหนูว่าลูกแล้วแล้วก็พูดกับพี่เกลว่าเอ่อเขามี
งั้นหยุดก่อน
ลูก
หยุด ถามคำเดียวเลย หลังจากเห็นเห็นเหตุการณ์เมื่อคืนอะไม่รู้สึกอะไรบ้างเลยเหรอจิตใต้สำนึกไม่รู้สึกอะไร
โอ้โหเดินแรงเล่นแรงจัด
หลังจากที่เห็นเมื่อคืนอะถามแค่นี้พอ
จิตใต้สำนึกเหรอคะ
อ่ะ ที่เห็นนี่
สวย แอปอันนี้แอปชัวร์อันนี้แอปชัวร์แอปชัวร์
ความ
แน่นอนแน่นอนแน่นอนอยู่นะ เราคุยกันมาแล้วต้องทำยังไงเรารู้อยู่
นี่สิคะ วันนั้นหนูก็อยากไปคุยกับพี่ยูนะว่า
ไอ้บางก็ตบมือน้ำควยเลยเนี่ย
ไม่โอเคใช่ไหมแบบ
นี่ตบมือทำไมเนี่ย
ไม่ไม่คิดที่จะเปิดรับ หนูเลยใช่ไหมวันนั้นก็หนูอยากไปคุยค่ะ แต่ไม่มีโอกาสได้เข้าไปคุยเลย ก็ได้แต่ยืนคุยกับแม่กะปิอยู่ตรงโน้นแล้วก็
ไม่มีโอกาสหรือว่าไม่หาโอกาสมากกว่า
โอ้ย
เอาอย่างนี้
ก็หลังจากที่ก็
ตรงๆ
เจ็บจี๊ดดอกนี้
หลังจากที่คุยกับแม่กะปิตอนนั้น ก็ไม่เห็นพี่ยูนะแล้วแล้วพ่อฉันก็เดินมาบอกว่า ก็ขอให้เวลายูนะก่อนนะ อะไรประมาณนี้ค่ะ หนูก็เลยแบบว่า ยังไม่รู้ว่าจะหาโอกาสหรือว่า เวลาไหนไปคุย เพราะว่าตอนนั้นหนูก็อยากจะโทรไปหาพี่เกลเหมือนกันว่า พี่เกลแบบสนิทกับพี่ยูนะใช่ไหม
ข้ามหน้าข้ามตา
ไม่มีโอกาสจนถึงตีสามหาโอกาสไม่ได้จนถึงตีสามฟาร์มด้วยกันอ่ะฮะ
ก็มันเป็นเพราะว่าตอนนั้นใช่ไหมคะ ก่อนรีเที่ยงคืนก็เฉินบอกว่าก็คงต้องหาเอ้ยก็คงต้องให้เวลายูนะก่อนนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยแบบว่าทำตัวไม่ถูกเหมือนกันที่เจอเหตุการณ์แบบเมื่อวานแล้วก็ ไม่รู้จะไปหาพี่ยูนะจากไหนด้วยแล้วบวกกับคุยกับแม่กะปิ
คืออยากรู้ว่าถ้าสมมติว่าลูกเขาไม่โอเคอ่ะ จะอยู่กันยังไงเหรอ คือคืออยู่ได้ไหมหมายถึงว่า
ไอ้ ดำยูมิเข้มจัด
ถึงถึงลุงเฉินเขาอยากคือลุงเฉินเขารับเป็นลูกใช่ไหมแต่ลูกเขาไม่
มันต้องแบบนี้แหละ
โอเคอ่ะคืออยู่กันได้เหรอ
แล้วมันไม่มีโอกาสที่จะทำให้มันดีขึ้นเลยเหรอคะ
ไม่มีค่ะ
โอ้ย
จากใจไม่มีเลยค่ะ ตอนนี้ไม่มีเลย แม้แต่นิดเดียวไม่มีเลย มีน้องคนเดียวเอาหนานค่ะ คนอื่นไม่ใช่นะ
โอ้โหยอาจจะยังนะที่ฟัง
ไม่รู้ว่าจะหา contact จากไหนคำนี้แบบ เอาจริง ๆ พูดมาไม่ดูไม่น่าเชื่อถือที่สุดเลยอะ
ไม่ใช่หา contact ค่ะหมายถึงว่าณตอนนั้นที่คุยกับแม่กะปิเสร็จแล้วพ่อเฉินก็เดินมาพอดี แล้วพ่อเฉินก็บอกแค่ว่าพูดแค่ว่าก็คงต้องให้เวลาหนูเองก็ไม่รู้ว่า ตอนนั้น
เสียงเหี้ยน่ารำคาญวะสัตว์
หนู ควร พูด หนูควรพูดอะไรไหมหรือว่าหนูควรไปคุยอะไรไหมตอนนั้นหนูก็ทำตัวไม่ถูกเหมือนกัน
อืม
แล้วแล้วตอนนั้นหนูก็ พอรีเที่ยงคืนปุ๊บหนูก็เข้ามาค่ะ เข้ามาต่อ แล้วก็ไม่เห็นอะไรแล้วเหมือนกัน แล้วก็
ตอนนี้เรียกพี่เฉินก่อนได้ไหม เรียกพี่เฉินก่อน
เออเรียกพี่เฉินก่อนได้ไหมถูกต้อง
ยัง ยอมรับ
เอ้ย
เรียกพี่เฉิน ไม่ต้องเรียกพ่อ
อาจจะยังนะ
ลูกเขายังไม่โอเคมาเรียกพ่อพ่อพ่อ พ่อต่อหน้าลูกเขาได้ยังไงเนี่ยฮัลโหล
อ่ะเมื่อคืนอะพูดตรงพูดตามตรงนะ คุณก็น่าจะได้ยินว่าบทสนทนามันเป็นยังไง แต่เราเป็นยังไง คุณน่าจะได้ยินทั้งหมด ถูกต้องไหม
ถูก
แล้วก็น่าจะรู้เรื่องการรับปากหรืออะไรอย่างนี้ก็แล้ว แต่น่าจะได้ยินเนาะได้ยินไหม
พอได้ยินค่ะ
แม่พอเพลงอยู่หรือเปล่าแม่มาด้วยไหม
เอ่อ ตอนนี้ น่าจะยังไม่เข้ามามั้งคะ
คืออยาก
น่าจะเข้ามาดึก
คือ คืออยากถามเขาว่าตอนคือยูนะเคยเล่าให้ฟังว่าคือกะปิอ่ะเคย
พ่อดำ
เจอกับยูนะใช่ไหมแล้วยูนะก็เป็นคนเชียร์กะปิให้ให้คุยกับลุง
ไป ดำอะไร อ้าวอาแคทเฮ้ยยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ้าวเชียเขาไปถึงอยากคุยกันแล้ว
โพสเอาค่ะโพสเอา
เฮียไม่ให้เบอร์ด้วย
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แคท
เหมือนกันพี่
เพราะว่าเอาจริงๆนะ ถ้าเป็นหนี้ในบุกในมุมมองคนนอกอะเข้ามาแล้วไปอยู่ในครอบครัวหนึ่งโดยที่เขารับเป็นลูกหรืออะไรก็แล้วแต่อะแต่เขามีลูกคนก่อนอยู่แล้วอะแล้วต้องมาเห็นลูกคนก่อนหน้านี้เขาร้องห่มร้องไห้ทรมานขนาดนั้นอะด้วยเรื่องการรับปากหรืออะไรก็แล้วแต่ พูดตามตรงว่าจิตใต้สำนึกของนี่คงไม่โอเค
โอ้ย
มันรู้สึกว่า มันไม่ควรจะเกิดเรื่องแบบนี้ด้วยซ้ำสุดท้ายแล้วถ้าเกิดมันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นครั้งที่หนึ่งมันก็คงมีครั้งที่สองเกิดขึ้นกับเรา
อืม
หรือยังไงก็แล้วแต่มันเป็นเรื่องของอนาคต แต่ว่าพูดตามตรงอะเห็นเป็นขนาดนี้แล้วอะมันดูไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรเลยอะ
ป๊าป๊าลุงเฉินไม่อยู่เลย
จริง ๆ เวลามี
วันนี้
ให้เข้ามาคุยมันมีนะ
ดึกแล้ว
จนกระถึงจนถึงเมื่อกี้มีให้มาคุยนะ
ไม่อยู่
เรื่องใหญ่แล้ว
ก็ยังมี
ใช่เรื่องใหญ่
คอนแทคอะหาได้ไม่ยากเลยไม่รู้จะติดต่อจากใครมันมัน
ไม่มี
ไม่มีไม่
มันมีไม่ใช่ไม่มี
ไม่มีไม่มี
ก็ไม่ได้ทำไม่ได้ทำอะไรเลยจริง ๆ เงียบ
อยู่แต่กับแก๊งไม่มีเลย
เงียบจนวินาทีสุดท้ายก็ ตามนั้นแหละ
หนู
จริง
ทืบลูกใหม่ประมาณ
ไม่มีไม่มีไม่มี คนนี้ดีกว่า คนนี้
ไม่ทราบว่าอันนี้ลูกต้องเป็นฝ่ายเข้าหาคนนอกใช่ไหม
จริงคนนี้คนนี้ดูจริงใจไหมจริงใจไหม
อะไรนะคะ
ไม่ทราบว่าอันนี้ลูกสาวเขาต้องเข้าหาคนนอก
ใช่ใช่คนเนี้ยจริงใจไหมดูจริงใจไหม
หรอ ไม่ใช่ว่า คนนอกต้องเป็นคนเข้ามาหรอ
เรื่องจริงใจไม่จริงใจมันดูแค่นี้ไม่ได้
อ่า คือ ถามว่าหนูอยากเข้าหาไหมหนูอยากเข้าหาสิคะ
เนี่ยสิ่งสิ่งที่เขาพูดอะคือเมื่อวานบอกว่า
หนูแค่
ยูนะกับฮานะเขาโดนแบบเนี้ย
ยังไม่รู้ว่าหนูควร
เมื่อวานมีคนล้อแบบโอ้ยลูกใหม่ลูกใหม่นู่นนั่นแต่คนนี้เขายืนเฉยอะไรอย่างเงี้ยไม่ทำไม่พูดเลยเลย
ความรู้สึกแบบไหนเพราะว่าเหมือนวันนั้นที่
เข้าไปคุยกับยูนะ
ที่ยูนะพูดกับ
ใช่ใช่ใช่
พี่เฉินหนูเองก็ทำตัวไม่ถูกเหมือนกันค่ะ ก็อีกอย่างคือหนูก็มีหลายเรื่องที่อยากแบบคุยกับแม่กะปิก่อน ก่อนที่จะมาคุย แล้วก็อยากให้มีแม่กะปิอยู่ด้วยนะตอนที่คุยกันอยู่ ที่มีแม่กะปิมีหนู มีพี่ฮานะแล้วก็พี่ยูนะค่ะ
อืม
แล้วพอหนูเข้า แล้วพอหนูเข้ามา หนูก็ยังไม่เห็นว่ามีใครอยู่ หนูก็เลยมาเดินเล่นที่นี่รอ
โอเค
อาจจะยังเหมือนเดิม ยังยืนยันคำเดิมว่าอาจจะยัง นะ
นี่คือยังจะอยากรอคุยกับแม่กะปิอยู่ไหมคะ
คุยครับน้องสาวอยากคุย ทำไมถึงไม่แบบว่าพยายามที่อยากจะคุยกับยูนะให้เท่ากับตอนที่พยายามอยากจะเป็นลูกป้าล่ะ น่าจะได้นะ น่าจะได้คุยอยู่นะ
อย่างที่บอกไปตอนแรกเลยครับ เพราะว่าถ้าให้หนูพูดมันก็คงจะ
เสียงอะไรครับพูดคำจา
ถามว่าหนูอยากคุยไหมใช่ค่ะ หนูอยากคุย หนูอยากเข้าหา แต่นะตอนนั้นเมื่อวานเรื่องของเมื่อวานนะคะด้วยความที่อารมณ์แล้วก็ที่หนูได้รับฟังมาแล้วอ่ะหนู
โคตรแซ่บเลยอะ
รับรู้ทุกอย่างแล้วแล้วก็
จี๊ดจ๊าดอะอยู่นะ
พี่ยูนะเองก็น่าจะแบบว่าต้องการเวลาแล้วก็ ยังไงอ่ะ หนูอธิบายไม่ค่อยถูกเลยอ่ะ
เขาไม่ได้ต้องการเวลาเขาต้องการพ่อเขาคืน
โอ้ย
แต่เป็นลูกมีพ่อไง มีพ่อเหลือพ่อคนเดียวแล้ว แต่ดันแบบมีคนนอกมาแย่งพ่อเขาไปอ่ะมันก็ไม่ถูกใช่ไหมล่ะ
แต่จุดประสงค์ประสงค์ที่หนูเข้ามาหนูไม่ได้ต้องการแย่งหรือเอาที่หนึ่งหรือจะเอาชนะใครหรือว่าต้องการเขี่ยใครทิ้งเลยนะคะ
ก็เป็นแค่ลูกแม่ดิ ไม่ต้องเป็นลูกพ่อหรอก
โอ้ย
หนูเข้ามา เพราะว่าแบบที่หนูเข้ามาที่นี่ก็ เพราะว่าพี่เฉินชวนเข้ามาด้วยแล้วก็
เฮ้ยเรียกพี่เฉินแล้วเรียกพี่เฉินแล้ว
ก็เพิ่งมารู้ที่นี่เหมือนกันค่ะว่าพี่เฉินเขาก็มีลูก
แล้วแบบมีมีแบบถามบ้างไหมว่า พ่อเฉินแล้วลูกพ่อเฉินจะโอเคหรอที่มีหนู
โอ้โห
เคยถามบ้างไหม
โคตรหาเรื่องอ่ะ
ไม่เคยเห็น ไม่ได้พยายามอะไรเลย ไม่ได้อยากจะรับรู้ความรู้สึกของอีกฝ่ายเลยว่าลูกพ่อเฉินจะรู้สึกยังไง ถ้ามีหนูขึ้นมาอีกคนไหมมี ใช่ไหมล่ะ ไม่ได้พยายามเลย
หาเรื่องจริงอันนี้
ตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนแบบ มันรู้หมดแล้วว่าเราก็เป็นคนเป็นเป็นฝ่ายไปเรียกเขาก่อนเนาะ
ค่ะ
มันก็ต้องมีอยู่แล้วเนาะความเอ็นดูอะไรเงี้ย อืม แล้วก็ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วอ่ะ ก็ตามนั้นแล้วกัน รอ คุณกะปิเขามาแล้วกัน
คุณกะปิเข้ามา รอคุณกะปินะงานนี้
ถ้าให้พูดตามตรงว่า ถ้าเมื่อวานมาคุยด้วยหรืออะไรด้วย มันก็คงจะมีทางออกที่ดีกว่านี้ ไม่ใช่มานั่ง มายืนพูดกันแบบนี้
อืม
แต่ว่านั่นแหละมันหมดโอกาสแล้วอ่ะ ก็ตามนั้น
ตามนั้นมาดูฟังไว้ตามนั้น
ส่วนพื้นที่นี้เพลงก็ขอโทษที่เอ่อไม่ได้เข้าไปคุยกับพี่อะไรพี่ฮานะตั้งแต่แรก เพราะว่า อย่างที่บอกไปเลยแล้วก็
ให้ยืมมีดได้ปะวะกูยื่นมีดให้อยู่นะได้ปะ
ปล่อยให้
ทับมียืนมีดให้หญิงสาวตรงหน้า
ปล่อยให้มันกลายเป็น
ทับดูสำเร็จหรือไม่
ความคิดหลายหลายแง่ เพราะแง่ที่เพลงเข้ามาตั้งแต่แรกมันไม่ใช่แบบนี้อะค่ะ แล้วเพลงเองก็ไม่เคยคิดร้ายกับใครเลย แล้วก็ถ้าการกระทำของเพลงแล้วก็
อันนี้พูดด้วยความจริงใจไหม
ทำอยู่หรือเป็น
พูดด้วยความจริงใจไหมแบบนี้พูดด้วยความจริงใจไหมยูมิดูฟัง
ที่รู้สึกแย่หรือว่า
อันนี้คือพูดด้วยความจริงใจไหม
ไม่โอเคหนูก็
รู้สึกแย่อยู่แล้วล่ะ
ขอโทษด้วยนะคะ
มันมันแย่ไปหมดแล้วล่ะ ตอนนี้มันแก้อะไรไม่ได้หรอก มันไม่ต้องขอโทษหรอกในเมื่อมันเกิดขึ้นไปแล้ว มันทำอะไรไม่ได้ก็แค่ต้องยอมรับมันเนาะ
อย่างน้อยก็ให้หนูได้ขอโทษสิคะหนูรู้สึกผิดมากๆเลยค่ะ ที่
รู้สึกผิด
ไม่ได้เข้าไปคุย
รู้สึกผิดจริงเหรอ
ไหนบอกมือแทงไงเฮ้ยเขาแอปอะ
ก็กูถามยูมิอยู่เนี่ยว่าพูดด้วยความจริงใจไหมหรืออะไรนะครับกำลังคุยกำลังไข่เกลี่ยเกลี่ยกันอยู่
แม่ก็ไม่มีแล้วดันจะโดนแย่ง
มึงว่าจริงใจไหมแอปไหมอันเนี้ยเอาไหมสักทีบ้าปะ
น้องเราบ้างเหรอ
แอปเอาเลยเหี้ยอย่างเงี้ย
ขอยืนยันคำ เดิมค่ะ
แต่อันนี้นี่มึง
ว่าหไม่ได้มีเจตนา
ไม่เอาคุยกันอยู่เฮ้ย
เจตนา
เอาปะล่ะไอ้เหี้ยกูไม่ไหวแล้ว
ใครไปนั่งคิด
เอาเลยเอาเลย
เจตนาแต่การ
ยูมิหนูพูดมาหนูแค่บอกมาว่าเขาจริงใจไหม
ที่แบบเราเหลือกันแค่สองคน
หนูว่าป๊าป๊าไปแทง
แล้วก็พ่ออีกหนึ่ง
อ้าว
เจตนาคือคุณเข้ามาเนี่ย
ไอ้บัง
เป็นคนนอกปุ๊บเข้ามาปั๊บเป็นพ่อ
อะไรอย่างงี้
ลูกปุ๊บเนี่ยคือแยก ไม่มีอะไรเลยคุณไม่ได้เข้าหา
ไอ้ที่ไหนเขาไม่อยู่
ยูนะเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้
เอาแค่ยูนะก็ได้คือคุณไม่ได้เข้าหายูนะแล้วคุณก็จะพูดว่าหนูก็พยายาม
อ๋อโอเค
นะเนี่ยมันไม่ได้อะจริง
แล้วไป
ต้องมีความกระตือรือร้นมากกว่านี้นะคะ
ก็อย่างที่บอกไปเลยค่ะว่าตอนที่หนูรู้ว่าพี่เฉินมีลูกเป็นวันเดียวกับ
ให้ถ้าแทงไปเดี๋ยวมันบทสนทนามันจะไม่เคลียร์ไงแล้วก็คุยกันอยู่เนี่ยเขากำลังแบบเหมือนแก้ตัวอยู่หรือเปล่า
จะเข้ามาหนึ่งวัน
เอานับคุณครับผมจะที่ยี่สิบสี่ครับ
แล้วตอนนั้นอ่ะหนูเองก็ยังไม่รู้เลยว่าพี่ยูนะคือใครหน้าตาเป็นยังไง
คุณกะปิไม่เคยพูดถึงเลยเหรอ
เขาเคยบอกไม่ เพิ่งคุยกันเมื่อวานว่าเขา
เคย
เขาพูดอยู่ว่าเขาเคย
อ่ะมึงละ
อยู่นะแต่ว่าพูดเป็น
อ่ะมึงละ
เมื่อวานค่ะ หลังจากที่พี่ยูนะไปคุยกับพี่เฉิน
อือฮึ โอเคค่ะ
ไอเฉินมันสกปรกกูบอกแล้ว
คุณแม่มาแล้วรบกวนทวีตตามหน่อยได้ไหมคะ
โสโครก
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวไว้หนูติดต่อทางทวิต
เอาไงเอาไงเอาไงแทงเลยไหมให้แทงเลยไหมเอาไหม
บอกคุณแม่ว่ามีคนอยากคุยด้วยนะ
เอาไหมเอาไปทรมานเลยไหม
เวลาตั้งเยอะให้มาคุยอ่ะไม่มาคุยเลยอ่ะ
โอเคค่ะ
อืม
จนเมื่อกี้
ถูกต้องนี่ถือว่า
น้อง
อันนี้ถือว่าโกหกไหมโกหกไหมอันนี้โกหกไหมอย่างนี้คือโกหกปะ ดูไม่ค่อยจริงใจปะ
โกหกอ่ะ
เอาเลยไหมเอาเลยไหมไม่พูดคำเดียวเอาเลยไหม
เขาพยายามเข้าหาหนูแต่เขาไม่ได้เข้าหาจริงๆ
ไม่ถามเอาเลยไหมเอาเลยไหมเนี่ยถามเอาเลยไหมเนี่ย
เฉินก็ปอบทั้งคืนเลยแบบ
หนูว่าถ้าหนูจะเอาหนูเอาคุณแม่เขาดีกว่า
อ่ะโอเค สรุปคุณแม่แล้วคุณแม่นะ
คุณแม่หนูว่าต้องคุณแม่
โอเคต้องคุณแม่โอเค
และไอ้เฉินบอกว่าให้น้องในแก๊งอ่ะพวกไอ้ตู้ไอ้ตู้เรียกเรียกกะปิว่าเจด้วยอ่ะ
คือหนูว่าไม่ซีหรอกที่ป้าจะมีความรักอ่ะ แต่แบบ
ยูนะเชียร์ด้วยนะคนนี้แต่เพราะคือแบบม้าคืออย่างนี้ คือกะปิอ่ะยูนะบอกว่ายูนะเชียร์ให้คุยกับลุงเฉินด้วยแล้วทีเนี้ยคือเขาก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าลุงเฉินนะมีลูกไงแต่เขา ตอนที่รับพระเพลงมาเขาไม่ไม่ให้ลุงเฉินไปถามลูก ลูกเขาหน่อยเหรอว่าแบบ โอเคไหม
เขาก็แค่แบบ
ก็รับเลย
ไม่เอางี้เอางี้เอางี้บีบต้องบีบอย่างนี้อย่างนี้ต้องบีบอย่างนี้ต้องบีบต้องให้เห็นน้ำตาดูว่าจริงใจเปล่าเอาเลยไหมเนี่ยเอาไหมมีมีดด้วย เอาต้องต้องต้องกดดันนะอย่างนี้คือต้องกดดันนะคือต้องยิ้วไปไกลๆต้องโล่ง
ก็คือแบบว่ากะปิคือไม่ได้สนใจแบบ
น้อง
ฝั่ง
อยากใช้เหลือเกินนะมีดเนี่ย
อยู่นานเลยอ่ะ
หนูว่า
คือชิวๆอ่ะ
ผมเลยชอบพี่จริงเลยว่ะพี่ดำ
ให้น้องใช้เธอ
หนูว่าพี่กะปิน่าจะอยากแค่เป็นแฟนป้าหนูแต่ไม่ได้อยากเป็น แม่เลี้ยงหรือว่าอยากมาทำความรู้จักหรือเป็นครอบครัวเดียวกันกับหนู
โอเค
น่าจะแค่อยากเป็นแฟนเฉยๆแล้วก็อยากมีครอบครัวของเขาเองโดยที่ไม่ต้องมีหนูอยู่ในนั้น
โอเค
ถูกต้องน่าจะอยากมีใหม่เลยอ่ะ
โอเค
เอ้ย อะไรนะพี่เมื่อกี้อยากไม่อยากมีไม่อยากมี
นี่ก็คุยกันแล้วเนี่ยเห็น เห็นครอบครัวสุขสันต์
ก็ทำไม่ถูกไอ้เฉินก็ทำไม่ถูกโอ้โห
จริง
เอาผิดคำพูด
ก็คือตอนนี้คนคนที่ผิดคือ ผู้ใหญ่ละอันนี้คือกะปิกับไอเจิดละคนสรุปคนนี้ไม่เกี่ยวใช่ไหม
แค่แค่ลองคุยใช่คนนี้ไม่รู้เรื่องผมว่า
โอเค
ยัง
โอเคโอเคก็แสดงว่าจริงใจ เกือบแล้วเมื่อกี้บางบอกให้แทงบอกแทงเลยแทงเลยเอาเลย
แค่รู้สึกว่าเขาไม่ได้มีความจริงใจพอก็ไม่อยากได้รู้จักเขา
โอเค แล้วทำไงอ่ะไอสองคนนั้นไม่อยู่อ่ะทำไงอ่ะ
ก็รอพี่รองั้นก็รอถูกละ
เอ๊ะรอเอ๊ะรอรอรอ
พี่รอแยกย้ายแล้ว ให้เด็กคุยกันดีกว่า
แค่พูดว่าแยกย้าย มันเหนื่อยแล้ววะ
แต่พี่ดำ
ฮะ
พี่แม่งโกงนะ
อะไรวะ
พี่โกงนะพี่สีชมพูพี่อะ
มึงสีขาวตัวเหลี่ยมเลยต่อยกูจังเลย
สีชมพูพี่อะตัวดี
เอางี้เดี๋ยวเราจะมารวมตัวใหม่ตอนที่
ครับครอบครัวสุขสันต์
คุณแม่เขามา
รอบหน้าผมลงไปด้วย
โอเค
เดี๋ยว
ยูนะ
ไอ้ชิตติ๊กมีไหม
แต่ ก่อนนะ
พี่กดวอกดวอเรียกพี่ก๊อตหน่อยดิพี่ก๊อตพี่พี่พี่ดำ
ก๊อตก๊อตก๊อต
ดำกดวอเรียกพี่ก๊อต
ทำไมพี่พี่ตีตอมอมา
โอเค
ไอ้โทนี่เรียกก๊อตกลับมาก่อน
โอ้ยเหี้ยอย่างตึงอะ
เสียงโคตรได้อะ
เสียงตึงจังอะพี่ชายไอ้ก๊อตก๊อตตัวนี้เรียกอย่างนี้ไม่ได้เหรอไอ้ตัวนี้เรียกก๊อต
ขึ้นเรื่องปกติ
มันตึงไหมมันมันดูตึง
ไอ้โทนี่ไอ้โทนี่เรียกไอ้โทนี่เรียกไอ้โทนี่เรียก
ผู้หญิงมันต้องตึง
ไม่เกี่ยวเฮ้ย
ก็จะเอาแล้วไอ้ชักกูพี่กูแทงกันแล้ว
โถ่ไอ้เหี้ยก็เขาคุยกันอยู่กูก็จะแทงแล้ว
พี่รถใครอะพี่
เด็กคุยกันพี่
เออเด็กคุยกันปล่อยไปก่อน
อะไรนะ
พี่แจ็คเลยพี่แจ็ค
เหมือนไม่อยู่ในวอลไม่ได้ไม่ได้ฟังวอลมั้งเนี่ย
รีมเรียกพี่เหรอ
นะ
ไม่ได้พูดเลยเลยเนาะ
อ๋อเรื่องพี่พูด
เอาเหรอไปแยกย้ายเจอรถกะปิมาแล้วเกิดมาบอกแล้วกันเรียกแล้ว
ค่อยเจอกัน
เออค่อยเจอกัน
พี่เฉินต้องจะเรียกกันนะพรุ่งนี้อะเจอกันนะ
ถ้าได้เรียกก็พรุ่งนี้พี่
จะเรียกถ้ารอถ้ารอคน
อยู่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 
เออพรุ่งนี้อะ